ครับ สวัสดีครับผมพบกับผม Kirasuma Ch กับเกม CHALOT ZERO มั้งอ่านชื่อไม่ออกลืม ก็เกมผีทานไทยสร้าง
เดี๋ยวกูอ่านให้ไหม
เออ เสียงเกมดังลดแป๊บ
คันหลอด เอ้ย
ซาลอตชาลอตหรือเปล่า
บอกว่า เออชา เอ้ยมันคอมันซีมันจะชอช้างได้ไงฟ้า
ซีให้เป็นชอชาลอตแล้วเออ จะเถียง
เออ
ชาลอต
เออ ซี เอช เอ เออชาลอต
ใครทักมา
ชาลอตหรือชาชาแม่งเหอะ อะไรวะนะ
โอ้ยเสียง
นัดอะไรอ่ะ
เออก็อย่างนี้มันเริ่มไม่ปลอดภัย มันปลอดภัยตั้ง
Welcome to English My System
ตั้งแต่ ตั้งแต่ปิดระบบแล้ว
มาโกะท่านท่านบนอะไร
หน้านี้
หน้านี้มาเพื่อ
นั่งดูเขาเล่นเกมก่อน
เฮ้แต่ละคน
แค่เกม
เพิ่งเห็นเลยไง
น่าจะเสียงดังดิ
มันในใจว่าโรคคุณไม่มีโรคประจำตัว เช่นโรคหอบหืดโรคหัวใจหรือโรคลมชัก และแม้ว่าคุณจะไม่มีโรคประจำตัวเรานี้ เราจำเป็นต้องถามกับตัวเองของท่านว่าแน่ใจว่าท่านไม่ได้กลัวเลือดเสียกรีดร้องผวาหรือตกใจง่าย
ไม่มี
เสียงสนุก
สุดท้ายเรื่องอายุของท่านเกมนี้
อ๋อไอเกมนี้
คือไม่จะบอกนะว่าปกติ
เหมาะสำหรับผู้อายุไม่ต่ำกว่า สิบแปดปีขึ้นไปมีเนื้อหาหยาบคายรุนแรงและอย่าพูดสวนกันได้ไหม
ล้างก็ต้องกับพี่ ที่ดูดิ
<laughs>
มีผลร้ายแรงกับตัวคุณเอง
แบบเจนี่ล้างเกียร์ไม่สะอาดด้วยนะ
เปิดเสียงสะท้อนทำไมวะ
เชิญกดรับทราบเพื่อเข้าเล่นเกม
หมุนครั้งโขลกหมุนครั้งเดียวแล้วก็ลงน้ำธรรมดาพี่ที่
ฟังไม่รู้เรื่อง
ล้างได้
ให้เขียนเอาจะดีกว่าไหมเนี่ย
นะ
นัด
อะไร
ฟังรู้เรื่องไหม
ฟังไม่รู้เรื่องเลยแต่ละคนพูดกัน
ใช่
สวัสดีนี่คือระบบของ
ฟังไม่รู้เรื่อง
แต่เราฟังรู้ เรื่องใช่ไหม
Eastern Stam
<laughs> ไม่รู้เรื่องเลยเสียงสะท้อน
อืมครับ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  มันมึงไม่พูดเลยแหละครับ คุณไม่อยู่ คุณสามารถเข้าไปในความทรงจำของคนอื่นได้ผ่านระบบ
ไม่มีใครได้ยินกูเลย
Eastern State
<laughs> ก็ไม่ได้ยินจริงๆเสียงมันไม่ขึ้น
ไม่ไม่ลองปรับไมค์ก่อนที่จะทำการเลื่อนถ่ายโอนข้อมูลความทรงจำขออนุญาตตรวจสอบเลขบัญชีเลขบัญชีคืนศูนย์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 เก้าห้า
ศูนย์
ลิน ปรับไมค์ยังล่ะเฮ้ย
เสียงกล้องจังเลยพวกนี้
ตรวจสอบเรียบร้อยขอเชิญทุกท่านอุปกรณ์การถ่ายโอนข้อมูลความทรงจำ เฮ้ยหูจะแตก จุดจุดจุด
ดาบู
อ้าวเฮ้ย
ชาลอตเอ้ยใช่ปะวะเออ ลินเนมสัมปตบลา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  แล้วยาย
แย่ค่ะ
สวัสดีครับ เออลืมบอกพิธีกรรับเชิญกี่รายวะ
ดีค่ะ
เฮ้ยมนุษย์คู่คุย
เออแต่ละคนพิธีกรรับเชิญก็ตอนนี้ก็มีประมาณ
สวยค่ะ
ห้าคนได้พิธีกรรับเชิญ
ห้าคน
เอาที่เราได้รับเชิญมาหรือเปล่าเนี่ย
มาเองกับตัวเลยใช่ไหมโรงเรียนจุดจุดจุดเวลาจุดจุดจุด
นาทีอะ
โอเคค่ะ
ที่นี่
ที่ไหน
ที่ไหน
มีภาคให้ด้วย
มีใคร
หนู
อยู่ไหมคะ
ไม่มี
อืม
ไปมา
อยาก
แบบเลย
อยากกลับบ้านแล้ว
ไม่ให้กลับ
เฮีย
ก็เปิดประตูออกไปดีอยากกลับบ้านอ่ะ
ทางออกอยู่ไหนแล้ว
<laughs>
นี่สาบานแล้วนะว่าวิ่ง
ข้าไม่ให้กลับ อุ๊ยอะไรอะ
ไปอะไร
เราจะเล่นโดย
เดินขึ้นไป บอกให้เดินขึ้นไป
อะไรกัน ครับ เอ็น พี ซี แหมเหมือนมี generator แนะนำทางเลย
อ๋ออ๋อมาเดินไปเอง
เปิดเลยนัดเปิดเข้าไปนัด
อ่ะ ห้องเดินทางเดินมาสาม
ไอ้สวะไม่บอกว่า
เฮ้ยตัวอะไรวิ่งไปอ่ะ
เราเองนาย
ตัวนั้นน่ะ
ปิดเสียงแล้วก็เขียนบอกนำทางได้ไหมหรือเปล่า
โอ้
ใช่หรือเปล่า
ที่บ้านจ้ะ
ทางนี้เหรอ แล้วทำไมต้องเรียกเราไอ้สวะเนี่ย
อะไรโง่
เฮ้ยก็ไม่ได้ดูเลยหนังสือพื้นนี้มีภาษาแปลกๆเต็มไปหมด
นัดอันนี้เราจำได้
มีอะไรนะ ดูเหมือนคำใบ้อะไรสักอย่างเก้าอี้ตัวหนังสือผ้าม่าน
นับนับ
อะไรเล่าเฮ้ย
นับเอานับเอา
หนึ่งสองสามสี่
ไม่ไม่ไม่นับ ชั้นหนังสือมีกี่ชั้นก็นับเอา
นับ หนึ่งสองสามชั้นหนังสือมีสาม
มึงออกก่อนดิ เออละเองก็นับตัวชั้นหนังสือ
หนึ่งสองสามมีอยู่เสียงเบามาก สี่มีหก
อ่าเก้าอี้
เก้าอี้มีสองกระถางต้นไม้มีสอง
อ่ะฮะ ม่าน
ผ้าม่านมีสี่สามเจ็ด
อ่าต้นไม้
เดี๋ยวนะ
มันต้องขึ้นต้นด้วยสอง
เก้าอี้ สอง สามสี่หก ต้นไม้
สองหกสองห้าเอ้ยสองหกหรือสองสี่อ่ะ
ต้นไม้เอ้ยผ้าม่านผ้าม่าน ผ้าม่านผ้าม่านมี มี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 เจ็ด แล้วก็เอ่อ ต้นไม้สองใช่ไหม
อือฮึ
ถูกเว้ย
เปิดได้แล้ว
ไอ้ขนาดนั้นก็ต้องถูกที่ไว้โง่
แล้วทำไมต้องสนหน้าไปวะเนี่ย
ลุกหรือเปล่านะ
ไม่ฟุกหรอกเว้ย
หน้าใครเมื่อกี้
มัดฟอดตูไปหมดเลย
<laughs>
ฉันมาอยู่ที่นี่ยังไงฉันกำลังจะกลับบ้านพร้อมกับพี่สาวพอรู้ตัวอีกทีฉันก็มาอยู่ที่นี่แล้ว
น่าสงสาร
ฉันได้ยินเสียงกรีดร้องจากที่ไหนสักแห่ง นี่มันไม่ปกติแล้วบางอย่างที่นี่ฉันไม่อยากทำธรรมดานำ มันบอกให้ตามตัวหมากรุกให้ครบ
ตายนะตาย
ก่อนอีกฝ่ายจะหาครบสิ้นเดิมพัน ของมัน คือชีวิตฉันและของอีกฝ่ายซึ่งฉันไม่รู้ว่าฝ่าย มันเป็นใครแต่ฉันไม่ยอมตายที่นี่แน่
หมากรุก หมายความว่ายังไงนะ
หาหมากรุกเหรอ
ได้รับข้อความปริศนาหนึ่ง ข้อความปริศนาจะอยู่ตามอาคารและธนาคารเมื่อจะครบสามารถกดในเรื่องลับได้อ๋อ
นัด
อะไรเหรอ
มันให้ตามหาหมากรุกเหรอ
มั้ง
ใช่ปะ
อ่า
หาตัวหมากรุกอะ
เราจะไปหาไม้กัน
save แป๊บ
save กันดิ save กันดิ
ปิดเสียง
หืม
มียูทำไมทำให้เสียงมันแบบไงอะ
โอ้ย เช้าโอ้ย
นัดนัด
อะไรเหรอ
นัด
อะไร
นายทำไมแขนหัก
ไม่รู้สิ การแก้ไขปริศนา What the สังเกตสิ่งของที่ดูแปลกตาและเด่นชัดจากสิ่งอื่น สังเกต เท่าเปื้อนเท้าเปื้อนเลือด
เฮ้ยอันนี้มันไม่รู้อ่ะอันนี้ยังดูไม่จบเลยอ่ะ
หรือรอยเลือดมันจะนำไปสู่ทางออก เอ๋
<laughs> ดูมีอยู่เครียด
เย็นอ่ะเย็น
เกปุริ
ต้องพยายามนสาม มันล็อก
จานอยู่ร้อนทำไมอ่ะหนูร้อนอย่า
นัด
อะไรเหรอ
อย่าค่ะอย่าแกล้งหนูอย่า
อะไรเหรอ
เกปุริแคสอะไรนายก็แคสตามไงฮะ
เปล่า หาเกมผีเล่นอยู่ ตอนนี้
ไม่นัดนัดนัดเลยเลยประตูนัด
อะไร ประตูไหนล่ะ เฮ้ย
ไม่มีสัญญาณตอบรับเลย
เออประตูนั้นน่ะลองลองเข้าเดี๋ยวดูไม่จบอ่ะ
รู้ว่าจะ
เฮ้ยโหเข้าได้ว่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เขาบอกนะรัน หาเกมผีได้ต้องพึ่งช anel เขา
อ้าวอะไร
ขอปิดเสียงแป๊บ ปิดเสียงตาสบาย ฉันเจอคนเข้าห้องดูไม่ปกติเขาพยายามฆ่าฉันเขาบอกว่า ถ้าฉันหาตัวหมากรุกครบทุกตัว ก่อนที่เขาจะหาครบเขาจะฆ่าฉัน
ก็ปวดท้องก่อนที่หนูจะลงไปด้านล่าง
ฉันจึงต้องไปป้องกันตัวโดยการหาจังหวะของเขาโดยการท่อระบายน้ำใส่สมองกระจายเต็มท่อฉันฆ่าคน
ใช่ หนูก็นึกว่าอาจารย์คงจะไม่ลงหนูก็เตรียมตัวที่จะไปเดินคนเดียวแล้วแหละ
ฉันไม่มีทางเลือกจริงๆฉันไม่เสี่ยงอะไรทั้งนั้น ฉันต้องหาให้ครบก่อนเขาแต่
ฮะ
หนูไปนอนรอให้ถึง
ฉันต้องมาครบ
ฮะ
เวลาหกยี่สิบหนูก็
มหนึ่ง ที่นั่นจะมีเบาะแสอะไร
หกยี่สิบสามนาทีอาจารย์ก็มาปลุก
สักอย่างมาเป็นอาคารที่มีแสง
อ่ะไปไปแล้วก็ไปห้องน้ำ
ฉันต้องเอากุญแจห้องพยาบาลไปเปิดประตู
มันก็ปวดท้องพอดีหนูก็ไปห้องน้ำก่อน
ทางเข้าอาคารมหนึ่งให้ได้ ฉันจะต้องหนีออกจากที่นี่ให้ได้ฉันต้อง
ทำไมอ่ะช้าเดียวอย่างน้อย
กลับไปหาพี่สาวฉัน
ตอนเดินหนูก็ไม่เดินช้าแล้วกันแหละ
กุญแจ
นี่พี่รู้ไหมพอหนูออกจากห้องน้ำแค่นั้นแหละแกหนูเก็บเดิน
อาคารมหนึ่ง คงต้อง
ทำไมเสียงมันดูสะท้อนอ่ะ
สตาร์ทออกเลยค่ะ
ไม่บอก
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยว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  มาโกเอ้ย ปิดเสียงก่อนไหม
ทำไมเสียงมันดูสะท้อนเนาะ
มาโก
ของเราก็ไม่ได้เปิดไว้นี่ว่า
ไม่อยู่
ยูบอกยูไม่พูดแล้ว
ต้องไปหากุญแจก่อนเหรอ
หนูห่มผ้าหนูห่มผ้าตั้งแต่แรกไงหนูก็เอาห้องน้ำก่อนจะได้ไม่ปวดท้องอีกห้องน้ำจะได้
กุญแจอยู่ไหน
ตายแน่
เดินได้สู้สบายมาก
เฮ้ยนัดภาพนะอะไรอ่ะ
พอออกจากห้องน้ำเสร็จอาจารย์ก็เดินสตาร์ทไม่ดูแล้ว
ใหญ่ได้แค่นี้แหละ
จริง
เอ้าจู่ๆเข้าได้เฉย
เฮ้ยเข้าได้วะเอาแล้ว
เล่นคอม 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 เล่นคอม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 
เครื่องแล้วครับ
เล่นคอม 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 อาจะเล่นคอม
นี่มัน
อันนี้มึงยังไม่เล่นอยู่
ทาน
ถ่านเหรอ
ได้รับฐาน การใช้สิ่งของบางอย่างที่มาร่วมกัน
ผ่านเอามาไหมอ่ะ
ไปหากระดาษเร็ว
กระดาษอยู่ไหนล่ะเฮ้ย
ใต้เตียง
เตียงไหนแล้วเนี่ย
เตียงนูนๆแปลกๆกับเพื่อน
เนี่ยเหรอ
กีพากีพาขึ้นเตียงแล้วน่ะ
มีอะไรอยู่ใต้นี้นะ เศษกระดาษ
ได้รับเศษกระดาษปริศนาหนึ่ง สิ่งของเหล่านั้นต้องการสิ่งของแต่ละครั้งไม่ได้รับมา
อ๋ออ๋อ
เอาไปใช้กับไฟฉาย
หา
ไม่ใช่ดิฐานไฟฉายดิ
สิ่งของ
ยังดูไม่จบเลยอ่ะ หนึ่งเจ็ดสองเหรอ คืออะไรอ่ะรหัสอ่ะ
ต้องการใช้
ใช้เลย
ได้เลย
ได้รับเศษกระดาษปริศนาหนึ่งรหัส อะไรอะ
ไม่เล่นเอลซอนแล้วไง
เออ มันใหญ่ได้แค่นี้ครับผม
เขา cast เกมอยู่ไอ้บ้า
โอ้ยอย่าอย่าบอกให้ขยายเลยได้แค่มากสุดแค่นี้แหละ
เอ๊ะแค่นี้เองเหรอ
อืมถ้าเล่นจอเต็มอะตอนเวลาอะแปลงไฟล์คลิปมันจะนานหน่อย หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งแปดสาม
ไม่รู้
รหัสอะไรวะ
หนึ่งเจ็ดสอง
เอ้ยช่วยจำหน่อย
รหัสตู้
ตู้ไหน ดูให้หน่อย
หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งแปดสามโอเคเดี๋ยวช่วยจำ
โอเค ตู้ไหน
เล่นอะไรกันเนี่ย
ผี
นุกเหรอ
ตู้เนี่ยเหรอ
อุ้ยจันอย่าว่ามันแต่วันนี้มันได้รางวัลเกียรตินิยมอันดับสาม
หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดสาม
หนึ่งเจ็ดสอง
หนึ่งเจ็ดสอง
จริง
หนึ่งแปดสาม สาม
จะว่าทำยังไงในเมื่อคนที่ได้รางวัลไม่ใช่เด็กของแก
ได้รับกุญแจทางเดินมหนึ่ง
อันนี้อยู่มอะไรเนี่ย
เย้
ในมอยู่มสองอ่ะ ตุ้ย
มสามป่ะในเกมเว้ย
อ๋อเชี่ยตกใจ
เฮ้ยเสียงเพลง
ใช่
ไปทางไหนอะ
ไหน
เกิดอะไรขึ้นวะ
ใครเปิดเพลง
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้ใครเปิดเพลง
เราไม่เกี่ยว
ไม่รู้
เราก็ไม่รู้
อืมเราก็ไม่รู้
ไม่รู้ เราก็ไม่รู้
เออเราก็ไม่รู้
มาเตรียมตัวเจอกับความบัดบัด
ใช่
โมโนคุมะเปิด
สี ไอ้บอนไซ
เปิดเลย
มันล็อก
ขอโทษ
ทางไหนอะบอกหน่อย
แล้วมันก็ได้เฉย
เออทางไหนวะ นั่น เสียงเพลงอีกแล้วใช่หรือเปล่า
ดูแคสไม่นานได้ไหมรู้สึกหลอนเองแล้วเนี่ยเดี๋ยวฝัน
ครึ่งชั่วโมงขึ้นไป
ทุย
ระวัง
<laughs>
จำสแกน
จำสแกร์ไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยไม่รู้
เราไม่บอกเรารู้
ลองจำสแกนนะนัด
เรารู้
กลิ่นแบบ
กินแบบนี้มัน
ต้นมะกรูดเหรอ
ต้นมะกรูดเหรออ๋อ ต้องการเก็บความต้องการ
สักรูด
ใบมะกรูดแล้วไปทางไหนต่อบอกหน่อยเจเนเรเตอร์
ไปอีกทางนึงค่ะ
เออ
ห้องนึง ไปอีกห้องนึงห้องนึง
จำสแกนเปล่า
ทางไหน
เดินไปนั่นแหละเดินไปนั่นแหละ
หน้าจ้องไปดีๆนะ
ตรงไป
นี่มันทางเก่า นี่
ใช่เหรอ
มีห้องอยู่ไม่ใช่เหรอวะ
เราลองขึ้นไปข้างบนอ่ะนัด
ไปข้างบน
ไปข้างบนมีปะ
โอ้ย
อ่ะข้างบนอ่ะข้างบนอ่ะ
บนท่อ
ใช่ปะเข้าได้ปะไม่ได้หรอ
อืมอย่าแกล้งผมเลย
นัดสาบานว่านี่วิ่ง
เออวิ่งเร็วสุดแล้วเนี่ยใครเข้ามากันเยอะจังเนี้ยเฮ้ย เอา
ก็ไปเล่นตัวไม้สิ
อยากอยู่
ก็เจ็ดคนอ่ะ
ทางไหนอะ
ซ้าย
ซ้ายขวาร้ายซ้ายบัดซบทำไมต้องให้ไปทางบัดซบอ่ะ
ขวาร้ายซ้ายดีนะนัด
ไป
ถูกปะมสามทับสอง
ใช่เหรอ ไม่ใช่ห้องห้องไม่ใช่ของมหนึ่งเหรอ
ไม่รู้สิ
ไปเถอะเข้าได้ด้วย
อ๋อ โอ้
กูถอดหูฟังแป๊บ
เฮ้ยอันนี้มันห้องเดิมไหมเหรอ
ถอดทาพี่ไม่มีผี
จำได้ห้องนี้ไม่มีอะไรไม่ใช่หรอ
เฮ้ยมีอะไรเขียนหน้ากระดาน ไม่ใช่เหรอ
เขียนอะไรเห็นมีอะไรเขียนเลย อะไรอะ
ดูท่าจะต้องใช้กุญแจนะ
ไปหากัน
อยู่ไหนอะ
ไปเล
ไปหาเลยเลยสิ
ย
ตูไม่รู้
แป๊บเดียวสิบสามนาทีแล้วนัด
เดินตรงไป
ไปไหนนะ
เดินตรงไป
ต้องไป
เอาสักครึ่งชั่วโมงดีไหม
อย่าเลยยี่สิบนาที
ไม่เอา เอานานกว่านั้น
มีอยู่เจอเถอะ
เออได้ยินเสียงมียูอยู่
กุญแจอยู่นั่นตุนั่นแหละ
ได้ได้กุญแจล็อก
กุญแจล็อก
ไปเปิดกัน
กุญแจเป็นชอล็อกปะ
อืมเอาที่สบายใจ
ไปเปิดกัน
ทำไมแจต้องเอาแอคโค
ไปเปิด เราไม่เกี่ยวเราไม่ทำ
แอคโคแอคโค ละครในเบนเทนปะ
ไปเปิดกล่อง เย่
เอ้ยรู้สึกลางสังหรณ์ไม่ดี
เปิดเดี๋ยวนี้
เป็นลางสังหรณ์
จับสแกนแน่
ได้รับมีดสั้น เฮ้
อุ้ย อุ้ย
<laughs>
ทีนี้ก็โผล่มา
นั่นจะ killer
ดูไงก็เจ๊ The Killer ชัด
<laughs>
ๆนี่สรุปว่ามีดสั้นเนี่ยมีดของมันใช่ไหม
ตกลงมีอะไรแน่ <laughs>
ไปเลย
ไปไปข้างล่างกัน
มีดสั้นเนี่ยของมันใช่ไหม
นัดเมื่อกี้เราก็ลอดจ้องหน้าจอโอ้โหอย่างใกล้เลย
มีดมันใช่ไหม
ใช่เลย
ท่อ ท่ออยู่ไหนวะ
นี่นายท่อใช่เปล่า
ปีนได้ไหม
ไม่ได้อะ <laughs> ตูไม่รู้
ท่ออีกฝั่งปะนัด ไม่ไม่ไม่ไปฝั่งซ้ายอะเหมือนเดิมอะแต่อยู่ฝั่งซ้ายสุดหรือเปล่า ลองไปฝั่งซ้ายดินัด
ไปไงวะ
แล้วลองซ้ายสุดอะมันใช่ท่อเปล่า
ตูไม่รู้ทาง
ไม่ใช่อะ
เดี๋ยวได้มีดมาแล้วเอาไปทำอะไรเนี่ย
เอาไว้ฆ่าคน
เฮ้ยใครเปิดสะท้อน
ไม่รู้
ช่วยปิดเถอะช่วยปิดเถอะ
เออใครเปิดสะท้อนให้รู้ มียูเหรอ
เฮ้ยใครก็ได้บอกทางหน่อยตูไม่รู้ทาง
ตูยังดูไม่จบไอเวแป๊บหนึ่งทำไม
นี่ตูยังไม่มั่วอีกเหรอ เอ๋ไปทางไหนหนอ ตามคำขอ
กลับไปที่เดิม
เฮ้เศษหินแผ่นข้างแผ่นคนถล่มละมั้ง ที่เดิมทางไหนล่ะ
แล้วเมื่อกี้
ฮะ ห้องที่มีเจฟเหรอ ห้องที่มีเจฟ
เปล่าไปยืนตรงนู้นอ่ะ
ตรงไหน
อย่าเพิ่งเข้า อยู่นิ่งคิดแป๊บนึง
เอา งั้นเข้าเลยให้มั่วให้เต็มที่
เฮ้ยบอกคิดแป๊บนึง
หมดเวลาคิดแล้ว
มันต้องไปทางไหนวะ
อี
อะไรเนี่ย
มันกลัวผีไม่อยู่อะไม่อยู่มันกลัวผีอะ
อะไรเนี่ย
save แป๊บ
มันเป็นแค่เกมนะ
มันกลัวแต่เด็ก
<laughs>
ดูคลิปผีมันกลัวทุกคลิป ไม่ใช่ทาง
ผีไปเกาะขาหรือไง <laughs>
เอ๊ะ แล้วมันต้องไปทางไหนวะเนี่ย กลับไปทางเก่าดูดีกว่าแฮะเรา ไม่อยากจะขาดใจตัวเอง อ้าวเฮ้ย กลับไม่ได้ เชี่ย ไปทางไหนอ่ะ บอกกันน้อยหน่อย เอ็มพีเอเตอร์
เริ่มจะถึงได้ละ
มีเริ่มจะนึกได้ด้วย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ชัดเลย ต้องการใช้ mission แงะเหล็กท่อระบายน้ำหรือกันหรือไม่
อ่าตรงนั้นแหละใช่จำได้ละ เยี่ยม
แคบและมืดมากๆ ขอให้เจอทางผ่านเร็วๆนี้เถอะนะ
เดิน เดินไป สู่ทางสว่าง
ทางมืดมน
<laughs>
เห็นความมืดลอยมาแต่ไกล เชี่ย
จูจูจู
ปิด Facebook แป๊บ
ตาย
ปิดเฟซ
รอเล่นนะ
พวกเราล่ะ นะ ฉันรู้
เอา
ฉันชื่อกร
ไว้อะไรแด่พี่กรณ์ที่ตายจากไป
เคียวอิจิ เคียว
โซซากามิโนมิมานิสัตว์ตกใจ
เคียว
มีเด็กผู้ชายเข้ามาช่วยฉัน เขามีแผลเต็มตัว ฉันน่าสงฉันสงสารเขามาก ฉันควรทำยังไงดี เขาบอกว่าเขาคืออีกฝ่ายที่เป็นผู้เล่นในเกมนี้ เขาต้องการตัวหมากรุกเหมือนกับฉัน เขามีมีดสั้นในมือ ฉันคิดว่าเขาจะฆ่าฉัน แต่เขาได้หยิบตัวหมากรุกสีขาวในกระต่อเชือกของ เขาให้ฉันแล้ว บอกว่าเธอไม่สมควรตายที่นี่ ฉันไม่อยากให้เขาตายเพราะว่าฉันเห็นแก่ตัว แม้ว่าฉันจะพบกับเขาครั้งแรกก็ตาม มีเสียงดังในหัวของฉันมันบอกว่า เขาแหกกฎเขาต้องได้รับโทษ และจู่ๆหัวของเขาถูกดึงเข้าไปกระแทกกับฝาท่อระบายอากาศ ต่อหน้าฉันเลือดใส่สมองจำนวนมาก ฉันทนเห็นภาพนั้นไม่ไหวจริงๆ ฉันร้องไห้กับให้คนที่ฉันเพิ่งเจอครั้งแรก เขาทำเพื่อช่วยฉัน แต่ฉันกลับทำอะไรไม่ได้ ช่วยเขาไม่ได้ ฉันต้อง
เอานัดเจอทางแล้วเหรอ
ไม่ทำให้การตายเข้าสู่เปล่า เออ จะต้องหาทางคนแบบนั้นถ้าจะเจอแบบนั้นมันฆ่ามันซะ
วีต้องเสียงดังอ่ะ
นี่คงเป็นข้อความของผู้หญิงที่จะมาทำร้ายฉันสินะ แต่
ใครมา
เกมเกมที่หล่อนพูดถึงฉันต้องตามหาตัวหมากรุกนั่นเหรอ แต่เพื่ออะไรอ่ะ ยังไงก็ตามต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ ได้รับข้อความปริศนาสาม
เดินไป
เหม็นทุกอย่าง เดินไปอีกแล้วเหรอ
นัดเอาครึ่งชั่วโมงไปเลยไหนๆก็ยี่สิบนาทีแล้ว
เฮ้ย
เรียนเสื้อ
อุ้ยแม่ห้องมันใหญ่ยังอ่ะ
หาเสื้อเปลี่ยน
ขอได้มาสักที
ออกมาได้สักที สดชื่นขึ้นเยอะเลยแฮะ หืม ห้องนี้มัน ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเหรอ อืม จะว่าไป ชุดนี้ก็เป็นหมดแล้วด้วยแฮะ
เดี๋ยวมานะ
อืม
เปลี่ยนชุดสักหน่อยดีไหมนะ
มาเดี๋ยวพาไปเปลี่ยน
ชุดนี้เก่ามาก
พาไปตรงล่างสุดเลย
ฮะ
ไม่ต้องหาล่างสุด
อืม ครับครับครับ มีแกในเอเตอร์ก็ดีอย่างเงี้ย
นั่นนั่นนั่นตู้ตรงนั้น
อะไรนะ
ฮะ ตู้
What?
ข้างๆไม่รู้แล้วจำไม่ได้เดินไปก่อน เออตู้นั้นละมั้ง ไม่มีหรอก กูได้ยินตูดๆวะ
แล้วถ้ามึงเปิดไปเรื่อยๆแล้วมึงเจออะไรสักอย่างกูจะ
หาตู้สีเขียว
ตู้สีเขียว
เขียว
ผมงั้นเหรอ
เขียว
อืม
บอกว่าตู้สีเขียว
แป๊บครับ ตู้สีเขียว ตู้สีเขียวนี่เหรอ
ไม่แน่ใจนะ
เขียวตรงไหน
อืม
มีชุดอะไรที่พอจะใส่ได้บ้างไหมนะ อะ ชุดนี้ดีกว่า
ได้รับชุดลำลองขาวดำ
โมเอ ไปที่กระจก กระจกอยู่อยู่ข้างหนึ่ง
อ้าวกระตาบ ปัดเท่ากระจกมันก็มีหลายที่นะ อย่ามืดดิ
เย่จอแบน
อย่าให้หลอก
หลอนหน่อยๆฮะ
น่ารักมากเลย
ชี้แบน
โดยเฉพาะตรงหน้าอก
อย่าให้หลอนนะ
กินจังน่ารักมาก
ช่างเถอะ ใส่แค่ชั่วคราวไปก่อนก็แล้วกัน
หมอต้นไทยไปทางไหนต่อ
หาเอา
ประตูก็อยู่นะ
ทางไหนมึงก็มั่วไปได้
เริ่มเล่น chapter หนึ่งค้นหา จะจบ part แต่เพียงเท่านี้เลยไหมบอ
เห็นเผินไปอย่าลืมเซฟ อีก สามนาที
สัก
เอาที่ลมสไลด์
อีกเท่านี้หน่อยแล้วกัน บันทึกเกมเลย โอเค เดี๋ยวค่อยจบ chapter หนึ่งรอบหน้า ไม่ได้เดินนะ มาเดินแล้วเหรอ ไปทางไหนดีนะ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 ลาลาลาไม่เจออะไรกูลั่นเออ
อะไรนะ
อะไรอ่ะ
เงียบหน่อยเงียบหน่อย
เงียบเลยดิ
นั่นเหรอ เธอต้องหนีไปจากที่นี่
พี่กรณ์
ลาก่อนก่อน ก่อนบ๊ายบาย
อืม ฉันขอบคุณมากๆเลยนะ
ขอบคุณไว้อะไรแด่พี่กรณ์ ได้รับตัวหมากเบี้ย
เกี่ยวไปแล้ว
พาร์ทสี่ตัวตัวเบี้ยสี่เหรอ
ขอบคุณมากที่คืนนี้กูต้องไม่นอน
คุณสามารถ เอาไปหาไปมาหลับเบี้ยเบี้ยแปดม้าสองบิชอปสอง เรือสองอัศวินสองควีนหนึ่งคิงหนึ่ง กูตูไม่เก่งหมากรุก
มึงรู้ไหม
ไม่รู้
ไปหามัน
อยู่ไหนเราเฮ้ย
จะเห็นแล้ว
อาคารมันเออ แสงอาบชาบซาบ
เสียงใครกันนะ
มึงรู้ไหม กูโต๊ะเอาอีกแล้ว
ปิดเสียงไมค์ด้วยจ้า
เขา หมายถึงอะไรนะ
เธอมั้ง
คงงั้น อาคารเรียนมหนึ่ง
ขับมาโดนรถชน
เป้าหมายหลักตามหาตัวหมากรุกเบี้ยเบี้ยสี่ตัวในอาคารนี้
อาคารนี้ ไฟฟ้าทำงานจริงๆด้วย เหมือนในที่ข้อความบอกเอาไว้เลย
อ้ายน่ารัก
ต้องรีบไปหาทางออกแล้ว
แบนจัง
ไม่เราไม่ใส่ใจเรื่องหน้าอก
รู้แต่ไม่หยุดมันจะพูด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ใกล้จะพัดแล้วล่ะ
ไม่
อุ้ยสวย
นายเป็น คนใช่ไหม
ผีมั้ง
คุยกับฉันเหรอ
ไม่ ชื่อน่ารักมากเลย
อืม
น้องไม้
มาชนิชาย
ถุย
ฉันควรจะฆ่าหรือถูกฆ่าดี
น้องไม้สะท้อน
ช่วยฉันคิดได้ไหม
เมะ
เออ นั่นมันก็
อืม ฉันคงต้องคิดด้วยตัวเองซะแล้วมั้ง
ก็ นะ
มันก็นั่งคิดอย่างนั้นแหละนั่นแหละ
อ่าฆ่าดูฆ่าดีว่า เฮ้ ขวาซักขวาร้ายแบบซบ
เปิด เอฟสี่ ยังจะดีกว่านะ
บอกใครเหรอ เอ
ไม่คนที่สะท้อน
๊ อะไรวะเนี่ยเราสำรวจทุกที่ อะไรวะเลือดเราตรงนี้ ดูเหมือนจะมีอะไรอยู่หลังกำแพงนี้ต้องหาอะไรแข็งๆมาทุบตรงนี้
นายไม่เอาของเลยล่ะ
กล่องไหนเนี่ยเหรอ
มั้ง
ไม่เห็นมีอะไรเลย
มีนะ
ไม่มีจริงๆ
จุดหนึ่งอะมันคืออะไร
มันมีค้อนอยู่ในนั้นนะ
ไม่มีเลย ไม่มี
ต้องรู้นั่นน่ะ
หาตรงรูไหนเนี่ยเหรอ
เออ
เศษหินนะคะตรงนี้เปราะบางมากมันบอกว่าเปราะบางเฉยๆนะ
บอกแล้วว่าตรงกล่องนั้นน่ะ มันมีค้อนอยู่
ก็ ไอเนี่ยที่เรายืนอยู่เนี่ย
ใช่
มันไม่มีเรากดสำรวจแล้วเนี่ย
มี
ไม่มี
ลงไปล่างดิ อ๋อห้องไง
เซฟก่อนดีกว่าเดี๋ยวก็จบ part แล้วกันนะ
มีอยู่ในห้องนั้นจริงๆ
เฮ้ยอย่ามาหลอกเราดิเฮ้ยก็มันหาไม่เจอ
มีจริงๆ
ก็มันหาไม่เจอ
โอ๊ย
อะไรอะตัว กุญแจทองเหลืองเก่า แค่นี้ เอ๊ะ ได้กุญแจทองเหลืองเก่ากุญแจทองเหลือง เดี๋ยวลองไปสำรวจใหม่อีกรอบนะ
เห็นไหม
ยอมแล้วครับ
เราบอกแล้ว
ยอมแล้วครับ
เห็นไหมไม่ไม่เชื่อกันเว้ย
ขอโทษ
คนเราก็เป็นอย่างนี้ไง เกาแบบ
มีอะไรอยู่ในนั้น และกุญแจห้องมหนึ่งทับสิบ ก็ขอจบ part แต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่ามั้ง
ไปตายไซโง่
เออเออจะว่าไงไม่สนละตอนจะพลิกนี้กันแล้วครับจะอยู่ดาละเดี๋ยวหลอนกันยกใหญ่ บาย